ความรักเป็นสิ่งที่ยากจะนิยาม บางครั้งจู่ๆก็มา ดังเช่นเรื่องราวความรัก ระหว่างนักดับเพลิง และหญิงสาวที่ตั้งใจจะฆ่าตัวตาย ดูเหมือนทั้งสองจะโชคร้าย แต่ถูกกำหนดมาให้ได้อยู่คู่กัน พิสูจน์ให้เห็นว่าทุกสิ่งสามารถเกิดขึ้นได้ในโลกนี้ เมื่อไม่นานมานี้เกิดเหตุระทึก ณ อาคารอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในเมืองฝูโจว ประเทศจีน หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่บนดาดฟ้าด้วยความตั้งใจที่จะฆ่าตัวตาย ขณะที่เธอลังเลที่จะกระโดดลงไปด้านล่าง ทีมกู้ภัยก็มาถึงที่เกิดเหตุ เมื่อหญิงสาวเห็นเจ้าหน้าที่เข้าขวางไว้ ก็สับสนและพลาดลื่นไถลร่วงลงไป แต่ในขณะที่ล้มลงก็คว้าขอบกำแพงไว้ได้ทัน การกระทำนี้แสดงให้เห็นว่าหญิงสาวยังไม่อยากยอมแพ้ชีวิตจริงๆ เธอยังคงต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบวิ่งไปจับมือเธอไว้แน่น เจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายคนพยายามให้ความช่วยเหลือ โดยเจ้าหน้าที่บนดาดฟ้าจับมือเธอเอาไว้ พร้อมประสานงานกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ลงไปอีกชั้น ที่โผล่ออกมาทางหน้าต่างเพื่อจับขาเธอไว้ให้แน่นที่สุด แต่สถานการณ์ยังคงเป็นอันตราย หากเกิดความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเพียงเสี้ยววินาที เธออาจจะร่วงลงไปได้ทันที ทั้งนี้ในตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย4คน จับร่างกายส่วนล่างของหญิงสาวเพื่อดึงเธอเข้าไปทางหน้าต่าง lifeguard ในชุดสีส้มก็บังเอิญดึงกางเกงของเธอลง จากนั้นเขาก็รีบใช้มือพยุงบั้นท้ายของเธอเอาไว้ โดยไม่ลังเล เพื่อป้องกันไม่ให้เธอหล่นลงมา ด้วยเหตุนี้เด็กสาวจึงรอดพ้นจากความตายได้อย่างหวุดหวิด โดยคนที่อาศัยอยู่ในอาคารตรงข้ามได้ถ่ายคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดนี้โพสต์บนโซเชียลเน็ตเวิร์ก เรียกได้ว่าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยคือการหาทุกวิถีทางที่จะช่วยชีวิตผู้คน รวมทั้งการขจัดความเขินอายระหว่างชายและหญิงออกไป จริงๆแล้วสำหรับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้น การช่วยเหลือผู้คนคืองานและความรับผิดชอบของพวกเขา เช่นเดียวกับแพทย์เพื่อช่วยชีวิตผู้คน หัวใจของพวกเขาจึงสงบราวกับน้ำ ไม่มีความแตกต่างระหว่างชายและหญิง และเขาไม่มีความคิดหรือเจตนาที่ไม่ดีอื่นใด เรื่องนี้กลายมาเป็นที่สนใจของสาธารณชนอีกครั้ง เพราะล่าสุดหลังจากผ่านเหตุการณ์ระทึกมาได้3 เดือน หญิงสาวที่เคยตั้งใจจะฆ่าตัวตายได้โพสต์บอกว่าเธอบังเอิญตกหลุมรักเจ้าหน้าที่กู้ภัย ขณะที่เขาเข้าช่วยชีวิตเธอ พร้อมกับวิดีโอที่ทั้งสองถ่ายภาพงานแต่งงานจับมือกันอย่างมีความสุข พร้อมด้วยกำลังใจจากทีมกู้ภัยที่มาร่วมช่วยเหลือเธอเมื่อ3 เดือนที่แล้ว แม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้เล่าอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดที่ทั้งสองกลายเป็นสามีภรรยากัน แต่ชาวเน็ตหลายคนเดาว่า บางทีจิตใจที่อ่อนแอของหญิงสาวที่ต้องการที่พึ่งทางใจ อาจได้รับความอบอุ่นจากทัศนคติเชิงบวกของเจ้าหน้าที่หนุ่ม จากนั้นเป็นต้นมาทั้งสองก็เริ่มมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน มีตัวเร่งปฏิกิริยาและโอกาสในการเรียนรู้และแบ่งปันมากขึ้น ดีใจที่ได้รู้เรื่องราวความรักที่น่ารักเช่นนี้ ผู้หญิงคนนี้คงมีความรักที่ดีขึ้นมากๆ หลังจากได้พบกับสามีคนนี้ ขอให้ทั้งสองมีความสุขที่ยั่งยืน lifeguard กลายเป็นแสงสว่างที่ปัดเป่าความมืดมิดในจิตใจของหญิงสาว ฉันไม่รู้ว่าเธอผ่านอะไรมาบ้าง แต่ฉันหวังว่าเธอจะไว้วางใจชีวิตของเธอมากขึ้น ใช้ชีวิตที่มีสุขภาพดีกับคนรักของเธอ ฉันเป็นคนคิดลบค่อนข้างมาก จะเลยเข้าใจว่าผู้หญิงคนนั้นต้องเสียใจขนาดไหนถึงเลือกวิธีโง่เขลาเช่นนี้ แต่เรื่องแย่ๆทุกอย่างจบลงแล้ว และความรักก็เบ่งบาน ขอให้ทั้งคู่มีความสุขตลอดไป